สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน เมื่อวานผมเดินเข้ามาที่สภา ก็มีน้องๆสื่อมวลชนสอบถามผม เกี่ยวกับเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ไม่รับคำร้องที่พรรคเสรีรวมไทยนะยื่นคำร้องผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปกรณีที่ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียบัตรและกดบัตรลงคะแนนแทนกัน นะครับ เมื่อวานนี้มันเป็นช่วงเช้านะฮะ ผมก็ยังไม่ทราบเหตุผลของศาลนะฮะ ก็เลยไม่ทราบว่าศาล อาศัยข้อกฎหมายใดนะครับในการวินิจฉัย ในการมีคำสั่งไม่รับคำร้องของพรรคเสรีรวมไทยครับ แต่เมื่อวานดูคำสั่งศาลแล้วนะครับศาลมีคำสั่งไม่รับคำร้องว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ลงชื่อท้ายคำร้องเนี่ย ไปซ้ำกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พรรคอื่น นะยื่น นะ จึงไม่รับคำร้องนะฮะ ผมก็เลยมีความจำเป็นจะต้องมากราบเรียน สื่อมวลชนสื่อไปยังพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบนะ ก็ด้วยความเคารพ ต่อคำสั่งศาลนะแต่ ไม่อาจเห็นด้วยกับคำสั่ง นี้ได้นะครับ ศาลอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 148 วรรค 1 วงเล็บ 1 นะ ที่บัญญัติไว้ ว่าในกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนหรือสมาชิกวุฒิสภาหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นว่า มีการกระทำที่ ชอบไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ นะหรือขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ให้สมาชิกแห่งสภานั้นๆนะ จำนวน1 ใน 10ท่านฟังให้ดีนะฮะ จำนวน1 ใน 10ลงชื่อ นะผ่าน ประธานสภาแห่ง ที่สมาชิกนั้นสังกัดอยู่นะ ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ วินิจฉัย ท่านเห็นไหมกฎหมายรัฐธรรมนูญดังกล่าว นะฮะ ไม่ได้ บัญญัติไว้เลยว่า ซ้ำกันไม่ได้ นะครับ ไม่ได้บัญญัติเลยว่าสมาชิกสภาผู้แทน นะ จะลงชื่อยื่นคำร้องซ้ำกันไม่ได้ ไม่มี ผมไปอ่านพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่อ้าง ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีและศาลอาศัยเหตุผลใด การลงชื่อ ท้ายคำร้องส่งไป ผ่านประธานสภาส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยเนี่ยนะ มันไม่เหมือนกับการเสียบบัตร และกดบัตรลงคะแนน แทนกันนะครับอันนั้นรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจนว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย มีสิทธิ์ลงคะแนนได้เพียง1เสียง1คะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ห้ามไปกดบัตรแทนกันด้วย ดังนั้นการ ลงไปแล้วแล้วเอา บัตรไปกดแทนกันอีกเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ในกรณีนี้มันไม่ใช่การออกเสียงลงคะแนนนะครับ มันเป็นการส่ง ชื่อนะครับ เพื่อรับรองคำร้องนะส่งไปเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ไม่มีตัวอักษรตรงไหนเลย ที่บัญญัติไว้ว่า สมาชิกสภาผู้แทนที่ลงชื่อนะซ้ำกันไม่ได้ นะครับ ผมเรียน ให้ท่าน ลองคิดดูดิ สมมุติว่า พบผู้กระทำความผิดที่เสียบัตรและลงคะแนนแทนกัน1คน สมาชิกต้องยื่นไปละ80คนความจริงก็1ใน10ก็คือ75นะครับ แต่ว่าเพื่อการตกหล่นการผิดพลาดเขามักจะยื่นไปสัก80นะสมมุติว่าเราพบสมาชิกที่เสียบบัตรแล้วกดบัตรลงแทนกันเนี่ย1คน นะ เรา เซ็นชื่อท้ายคำร้องไป80คน อีก2วันเจออีก1คน ถ้าไม่ซ้ำกัน ก็ต้องใช้อีก80คนใช่ไหม ถ้าทำอย่างนี้ก็ทำได้แต่ถ้าเจอคนที่3เจอคนที่4เจอคนที่10ในเวลาไม่พร้อมกันนะ ท่านคิดดูเอาแค่10คนพอ10คนถ้าบอกซ้ำกันไม่ได้ นะ10คนต้องใช้สสเท่าไหร่ฮะ80คูณ10 840คนสสประเทศไทยมีเท่าไหร่ครับ500แล้วมันจะเอาสสที่ไหนลงชื่อถ้า มีคำสั่งเช่นศาลมีคำสั่งเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ แล้วถ้าท่านติดตามข่าวสารในเรื่องตลอดจะเห็นว่าตอนนี้พรรคอนาคตใหม่ก็ไปตรวจสอบคนรู้แล้วมีสส พรรคฝ่ายรัฐบาลอีกจำนวนมากเลย ที่กดบัตรเสียบัตรลงคะแนนแทนกัน แล้วถ้าวินิจฉัยอย่างเนี้ย จะเอาสสที่ไหน มาลงชื่อ ต้องไปยืมสสประเทศลาวประเทศเขมร นะประเทศมาเลเซียมาลงชื่อมั่ง นะครับ เพราะไม่ได้ในรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้สสประเทศไทยนี่ ถ้าวินิจฉัยกันอย่างนี้ผมว่า มันเป๋ไปหมดนะครับ อันนี้พูดด้วยความเคารพนะอยากให้ศาล นะทบทวนดูนะครับไม่ใช่ว่าศาลจะสั่งยังไงก็ได้ นะครับ ศาลอาจกฎหมายอาจจะทำเรื่องนี้อาจจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ นะ แต่เมื่อมีคำสั่งหรือคำวินิจฉัยที่เรารับได้ เราก็ยอมถูกไหมฮะ แต่อันนี้ผมมีข้อสงสัยนะครับ รัฐธรรมนูญไม่มีบัญญัติเลยว่า ห้ามสมาชิกสภาผู้แทนลงชื่อนะ ยื่นคำร้องซ้ำกันไม่มี ให้ผู้สื่อข่าวไปเปิดดูที่ไหนก็ได้นะครับเว้นถ้าเกิดค้นพบ สัก10 คนเรายื่น10 ครั้งเนี่ยก็จะเอาสสที่ไหน ไปลงชื่ออันนี้ฝากไปพิจารณาดูเลยนะครับ ครับผมก็มี
หลังจากนี้จะมีการทำคำร้องยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งไหมครับเพราะว่าในคำร้องของพรรคเสรีรวมไทยเหมือนจะมีชื่อของคุณนาทีด้วย
ใช่
สองคำร้องมันไม่มีจะมีทำไปอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ก็เพื่อไทยเนี่ย เขายื่น ผมไม่เห็นนะฮะ แต่เห็นเขายื่นคำร้องของคุณจรอง ใช่ไหม จรองผมตรวจสอบไป ผมว่า ยื่นถึงแม้จะ ชื่อที่ถูกยื่นไปแล้วเนี่ยแต่มันคนละเรื่องกันคนละคำร้องผมก็ยื่นคุณฉลอง คุณ นาทีนะครับแล้วก็ต่อมายื่น แล้วก็ยื่นคุณพริมยื่นคุณสมบูรณ์สาราม4 คนด้วยกัน นะครับ แล้วผมยังจะทำคำร้องอีก ในกรณีที่ คุณพริมกับ คุณชัยวุฒิ นะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชารัฐมาแถลงตรงนี้ นะครับ มาแถลงตรงนี้ว่าที่เสียบัตรมันไม่พอนะครับ ก็มีความจำเป็นต้องเสียบัตรแทนกันนะเท่ากับมารับสารภาพ ผิดตามกฎหมายเลยนะครับผมกำลังจะยื่นอีกนะกำลังหารายชื่ออีก นะอีก80 คนนะแล้วท่านคิดดูว่า จะหารายชื่อที่ไหนจะไม่ให้ซ้ำกันเนี่ย นะครับนะแล้วยังปรากฏเพิ่มอีกนะ ฮะ
ไอ้ที่มัน
ผมก็ต้องยื่นอีก
ท่านครับอย่างมีกรณีที่ว่าเพิ่มเติมมาอย่างการเสียบบัตรทั้งกรณีที่อนาคตใหม่ไปเจอสสพรรคพลังท้องถิ่นไทย หรือกรณีสงสัยว่าคุณถาวรศรีเทียมอาจจะเสียบบัตรแทนกันจะมีเพิ่มมาในคำร้องใหม่ที่ท่านจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อยังฮะผมเห็นเพิ่งเห็นข่าวนะผมยังไม่มีหลักฐานรายการยื่นอะไรต่างๆเราต้องมีหลักฐานให้พร้อมนะครับ
ก็คือจะยื่นเฉพาะ
นะ อันนี้ เราก็ต้อง เคารพ นะพรรคการเมืองที่เขาค้นพบด้วย ถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าเขาค้นพบอยู่ดีๆแล้วจะมาชิงตัดหน้า เป็นพระเอกเก่งอะไรไปยื่นเยื่อนนะครับเราก็ต้องถามเขา แล้วถ้าศาลวินิจฉัยอย่างเนี้ยจะเอาสสที่ไหนมาลงชื่อผมอยากจะรู้ ถูกไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มีปัญหามีข้อสงสัยนะครับก็เรียนศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพว่า อยากให้ท่าน นะพิจารณาและมีคำสั่งใหม่แต่ส่วนตอนนี้ผมก็ กำลังให้ นายทะเบียนผมตรวจสอบว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร80 คนที่ลงชื่อไปเนี่ยมันไปซ้ำ กับคำร้องของพรรคเพื่อไทยกี่คน นะครับถ้าซ้ำ สมมติ30 คน เราก็ต้องไปทำเรื่องใหม่เลยนะทำเรื่องใหม่หมายความว่าใช้เรื่องเดิมนะ แล้วก็ ต้องตามหารายชื่อแต่ละคน นะคุณชื่อนี้หรือเปล่าคุณชื่อนี้หรือเปล่าซ้ำกันไหมนะครับ เดี๋ยวยื่นไปอ้าว วินิจฉัยจบแล้วอีกนะฮะ
คิดว่าจะ
แต่
ได้รับความร่วมมือไหมฮะจากคนที่ยังไม่ได้ลงชื่อซ้ำ
ผมไม่แน่ใจจะได้รับความร่วมมือไหมเพราะสสแต่ละท่านก็ คิดไม่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหมฮะคิดไม่เหมือนกันบางทีก็ ไม่เข้าใจ หรือบางทีก็ไม่ได้ต้องดูคำร้องต้องอย่างนู้นอย่างนี้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นการร่ายรายชื่อมันก็ไม่ได้ใช้ใหญ่อย่างที่คิดหรอก แต่ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตฝากผู้สื่อข่าวไปนิดหนึ่งนะครับในคำร้องของผมอาจจะแตกต่างจากคำร้องของพรรคอื่น เพราะว่าคุณวิษณุ ออกมาให้ข่าวนี่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 5657 เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องเสียบบัตร กดบัตรกดคะแนนแทนกันเท่านั้นนะฮะ มันยังมีเรื่องอื่นๆอีก ผมให้เพื่อให้ มีความมั่นใจให้ไปตามที่คุณวิษณุ นะ ให้คำแนะนำไว้ ในคำร้องของผมนอกจากจะ ถือว่ามีการ เสียบัตรกดบัตรแทนกันแล้วเนี่ยนะฮะผมได้ยื่น เรื่องที่คุณ ประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะที่ผมยัง คณะกรรมาธิการปปชยังดำเนินการอยู่ใส่เข้าไปด้วยเพื่อให้ศาลวินิจฉัยว่านอกจากตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ยังรับหน้าที่ไม่ได้นี่ มาเสนอพรบงบประมาณได้ไงใช่ไหมฮะให้วินิจฉัย ผมก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่าเลยปัดคำสั่งผมตกไปนะครับแต่ยืนยันว่า ในกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ ห้ามนะครับว่าสสที่จะลงคะแนนท้ายคำร้องเนี่ยซ้ำกันไม่ได้เพราะถ้าหาก เป็นอย่างนั้นนะฮะ ไม่สามารถที่จะยื่นต่อไปได้แล้ว นะเพราะว่ามันจะมีคนทำผิดมากขึ้นกว่าที่พบเห็นนะฮะ
มีกังวลไหมครับถ้าเกิดเราใส่กรณีที่นายกถวายสัตย์ไม่ครบเข้าไปในคำร้องของรัฐธรรมนูญด้วยศาลอาจจะไม่รับวินิจฉัยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนเคยมีคำวินิจฉัยของศาลมาแล้วว่าศาลไม่ได้รับวินิจฉัยเรื่องนี้ครับ
ไม่คนละเรื่องอันนี้ก็นี่มันอยู่ในเรื่องของการเสียบัตรแทนกันมีพยานหลักฐานอะไรว่ามันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี่ไงอันนี้ก็ด้วยอ่ะ ใช่ไหม นะครับก็เหมือนศาลจะได้มั่นใจไง ใช่ไหม <laughs> มั่นใจ ว่ามีการกระทำผิดรัฐธรรมนูญเยอะเหลือเกินนะครับ นะ แล้วน้องว่าเสียบัตรแทนกันกดบัตรแทนกันเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญมันผิดไหม น้องว่าผิดไหม เขาให้ได้คนละเสียงฮะ
มีชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
มันผิดใช่ไหม มันผิด แล้วถ้าไม่ถวายสัตย์ให้ครบถ้วนถูกต้องมันผิดไหม <laughs> ตอบได้ไหมน้องนะครับนะ เนี่ย กกต.ประกาศจะเลือกตั้งที่ กำแพงเพชรเขต2เนี่ยเลือกไปทำไมผมถาม ก็แค่นี้ก็ประชุมสภาได้อยู่แล้วนี่ทำงานกันได้เลือกไปทำไมให้เสียงบประมาณ นะหรือขอนแก่นเขต7คราวที่แล้ว เลือกไปทำไม กกต.ก็ตอบว่าก็รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ก็ต้องเลือก นะแต่มีบางคนไม่ทำตามรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ยอมวินิจฉัยอีก ผมถึงบอกวังเวงไงประเทศไทย เมื่อวานยายตองยังเอาผมไปร้อยนะวังเวงวังเวง เดี๋ยวก็หลายคดีแล้วนะ คอยรับคดีไปแล้วกัน ปองไหนรู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมดีแล้ว <laughs> มีอะไรไหมครับ